มาเมืองไทยเพื่อสิ่งนี้ เสียงเซาหาบหาบอยู่ลุยน้ำเข้ามา
ปลาลดไงเอาซ่ามันนี่ร่องกลางตัวบักง่ายแล้วก็ลบลบลบเพื่อยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าย่าน้องตกน้ำ
สิเอาเนื้อตักใครดิ
เอาเจ้าตักไข่หันไป แล้วเรียบร้อย
ได้ยินแต่สื่อ
ตัวเหลืองอุ้ย
มาแล้วค่ะสามสหายออกล่าวันนี้จะออกรบชุดเต็ม <laughs> บอกไทยกันเด้อสัญญาณพี่น้องบ่เข้าใจ ตอนนี้แม่เซี่ยวกำลังจูนสะดุ้งค่ะนะ เข้าใจบ่คำว่าจูนสะดุ้ง หมายถึงว่า ซ่อม ซ่อมรู <laughs> สะดุ้งขาดซ่อมรู เบิ่งสะดุ้งกับขา ขั้นถก
กันเรียกว่าสะดุ้งกับขัดโทกไหม
ขั้นถกคืบหนึ่ง
โอ้พี่ขัดโทกอะพี่
ก็จะได้ย้อนอยู่เลาะหัวเข้าเจ้าของนี่แหละ
ขัดโทกอันนี้
นี่ค่ะมากับรถคู่ใจค่ะ ซาเล้ง
เอาแค่เอาจังหน้ามาแล้วยังเงี้ยเนาะ
อู้คือเอาแถวบัดนี้ แต่ว่าถ้าย้อนเลาะนี่มันบ่ได้ย้อนไกลดอกเพราะว่ามันเลิก
ก็ได้จุ่มน้ำ
เออ
พูดปากท่อ
มาลุ้นกันค่ะน้ำหลายหลาย
มองแม่น้ำได้มองหนูได้ค่ะ ลงไปอีกมองนึง
มันจะมีปากทอหม่องนี้เนาะ
แต่ว่าน้ำเลิกก็ได้ดอก
เดี๋ยวลองตึกเลาะนี่กันถ้าบ่ได้เฮาก็ค่อย
เอามาหารูช่วยหน่อย
สังเกต ไปหารูให้ยายหน่อย นี่ค่ะ กลับมายืนที่เดิมพุ่นแล้ว มาอีกแล้วค่ะ ปีนี้ก็มาหา เลือกที่สิมาเมืองไทย ช่วงนี้ก็คือมาตึกป่าเด้อพี่น้อง เมืองน้ำค่ะบ่กล้าลงไปไกลดอก เพราะว่าน้ำคลองนี่เลิกเลิกจ้ะ น้ำมันลด แต่ก่อนมัน เบิ่งลักษณะน้ำแล้วมันท่วมขึ้นมาหมดแล้วค่ะนี่ นี่แหละค่ะความสุขค่ะ ความสุขเล็กๆน้อยๆมาได้อค่ะมาลุ่นตึกป่าน้ำกันมื้อนี้ ปลาหลายขนาดพี่น้อง ได้ปลาโดตัวหนึ่ง สิใหญ่สถานที่แล้ว
ฮันเด้ทุ่งปลาฉันน่ะ
แม่ไก่แล้วได้อยู่หมกหนึ่งอยู่ เดี๋ยวจะพาย้อนอดีต มาเล่นต้นไม้ยาลาบ สิพามากินอันนี้ ผู้ใดเคยกินพี่น้อง <laughs> บ้านพวกเจ้าเอิ้นว่าอีหยัง
ห่อบ่ได้สุก
สุกอยู่ สุกอยู่นะ เหลืองๆ นี่ค่ะ เอิ้นบักหุ่มห่อ บ้านแม่บ้านเอิ้นบักหุ่มห่อ ห้าวมือ เล็บ อย่าเบิ่งเล็บเด้อ เล็บจบขี้ตม โอ้ย เล็บ นี่ค่ะ
สะดุ้งของ
มันเป็นอย่างนี้ บักหุ่มห่อ นี่ นี่ค่ะ เอา โอ้ย คายขี้หน้า เออ แม่ได้อยู่นี่ มันสิหวานหวาน ทุย มันหน่วยหน่อยโพด นี่ค่ะ นี่ แบบนี้
ปลาจะบ่เน่าเหรอ ว่ามัน
ไป ย้ายสถานที่พี่น้อง
เอาเลี้ยงมันไว้ในเกือบโบก
ได้อยู่ ได้ปลาโด ปลาโดทอนี่แหละค่ะ ตัวหนึ่ง
เอาสะดุ้งออกก็ใส่ถุงปุ๋ยเอาคู่ใส่น้ำแช่ไป
เป็นตะตึก เป็นตะถึก ตะถึกแฮงบ่มีปลาค่ะ
<laughs> มืออาชีพเนาะ <laughs> ไปนี่ แม่เป้งมันคักๆ ได้มาติ <laughs> บางคนกับสะดุ้งนี่ล่ะ
เอาขาเข้าออกกันเถอะ
เฮานี่ใหญ่บ่ถึกทหาร
โหนกมาทางไหนมา โอเค มาที่นี่บ่เถอะ ย้ายไปจุดสองพี่น้อง มัดสะดุ้งกัน โอ้ มืออาชีพขนาดเลย นักล่าปลา ปลาคาบของ <laughs> ได้ทีมใหม่ละ <laughs> ซื้อทีม
นักล่าปลาคาบของ ตะกี้ทีมหยังเงอ บักโตมันตั้งเงอ
ออกมาทุ่งนาก็ต้องมาหากิจกรรมทำค่ะ อันนี้ที่จริงกินได้นะนี่ อันนี้เป็นผักกระเฉดค่ะ ถ้าอยู่ในน้ำมันก็จะเป็นฟองเนาะ เป็นฟองน้ำอ่ะ อันนี้มันเกิดอยู่เทิงบกค่ะ มันก็เลยเป็นต้นแบบนี้ อุ้ย ปลาเต็ม มีแต่ปลากระเฉด แต่ว่าตอนนี้สิเก็บผักขี้เหล็กค่ะ เบิ่งยอดผักขี้เหล็กอวบๆ เก็บขี้เหล็กเด้อจ้า ขี้เหล็กจ้า เบิ่งต้นนี้อวบๆ
อ่อนอยากหลายสวบ
นะ ขี้เหล็ก
หมดแล้วลูก หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ หมดแล้วลูก
บ่น้ำหมาดิ เดี๋ยวนี้ได้ยินเสียง โอ้ย มีหนอนบ่เนาะ นี่ถามหามัน อู้ ต้นนี้อวบอวบ
นั่นแหละลูก
อันนี้เป็นหนองสาธารณะด้วยค่ะหนองหมู่บ้าน มีอยู่บ่เธอทั้งใน บ่ อยู่ทางพุ่นหลายอยู่ค่อยไปเก็บต่อทางพุ่น มีแต่ปลามีแต่ปลาขี้เหล็ก แต่ว่ามันหกผดบ่ยางเขาค่ะเดี๋ยวไปเก็บต้นนา ต้นทั้งหนา เบิ่งบรรยากาศ เนี่ยออกมาหาเหล่นทงเหล่นทาค่ะ เมื่อเขาในเมืองกับเขาในเมืองเมื่อบ่ไปในเมืองก็มาเหล่นทง <laughs> ตัดเป็นภูมิเตี้ยๆเขาเจ้ามาเก็บอีหลี ทางพุ่นกันหลายแถวสันพุ่นสันทางพุ่น อันนี้เป็นหนองหมู่บ้านค่ะ หนองทวงใหญ่ พูนพวกแม่บ้านไปตึกปลาอยู่พุ่น กลับมาเจอกันจุดที่สองค่ะ อันนี้จุดใหม่แล้วค่ะ เลาะเก็บผักขี้เหล็กมาแล้วก็มาถึงหม่องตึกป่าแล้วค่ะ พูนตอนนั้นพวกแม่บ้านตึกญี่ปุ่นมานี่น้ำมันหลายไปบ่ได้ค่ะเลยมาตึกแถวนี้ เมืองใช่เบิง ขาขั้นทกแม่บ้าน ขั้นทกมันสั่นสะดุ้งมันใหญ่ค่ะยังบ่ได้เปลี่ยน มันสิมีป่าบ่บุถ้าบ่มีป่ากะสิไปเก็บผักขี้เหล็กต่อแล้วก็สิกลับบ้านละค่ะ ตึกไปจักบึดกัน เอา มองได้ลมก็ลงยาง ถนนดีก็คืนเอาหนูลงทำไมอะลูก
ไม่อยากเดินกับยาย
ไป
เราจะขึ้นแล้วนะ เราขึ้นเลยค่ะ ขึ้นเลยมีรถ
อู้คืองามแท้ บรรยากาศแหม
ย่างเอาเถอะ โอ้โหปกลาลูก
ไปแล้วบ๊ายบาย
บายบายไททันบายบาย มันสิเริ่มแล้วมั้ง
ทุ่งข้าวสีเขียว บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้อง นู่นน่ะ ตกรถซาเล้งอะเนาะ เบิ่งผู้สอนมีแต่ผู้ใหญ่ๆผู้ขับผู้น้อยๆนึง
มีเด็กคนหนึ่ง
เด็กหลงเด็กหลง
เราจะพามาชมสะพานไม้
โบราณ
โอ้โห
กับบรรยากาศแล้วก็จอดตรงนี้แล้วก็หาหน่อไม้ด้วย
ไปชมบรรยากาศน้ำกันพี่น้องค่ะ
มาตรงนี้เรามีหน่อไม้หาด้วย
แมนหาหน่อไม้ไปด้วย
เลิศ
เอาสะดุ้งจุ่มน้ำไปด้วย
เลิศเลิศเลิศ
สะพานรักสารสิน
ดูน้ำก่อนถ้ามีน้ำแล้วก็ตึกปลา
สะพานไม้โบราณ
มี
นี่มองนี้ตึกปลาได้เลย
อุ้มไทยก็แบบตึกดีฮะ
เป็นตาอยู่ดิเธอ
เดี๋ยวพ่อจุ่มหนีแล้วไป
สภาพนี่ดิ
ลองจุ่มดูไหม
เออบ้า
ได้แล้วหนึ่งตัว
ก็ได้บ้างบ้างได้สิลง
มามายกมายกมายกไปกลางน้ำนั่น
ไปรับยายเนาะท่าน
อย่าหลัดไททันยายสิโคม
ใหญ่ขาแก่ ใหญ่ขาแก่
ยายตกใส่ไททันน่ะขี้แตกแปะพุ่นนี่นั่น
ท่าน ขาเห็นบ่ดี มาลามายังมาใส่ปลาลูก เนี่ยหอยไว้ข้างล่างนี่ หอยไว้น้ำไหลนี่ มาดิ มามา
ใช่ปะดูแล
เออใช่แกนขลออยู่เปล่า
เขาจะไปอยู่ฟังกับนั่นตรงข้ามกันเนาะ
แม่สิเฮ็ด
ดูพักบุ้งออก
เฮ้ย
อุ้ยนี่ตัวนึงตัวนึง
ว้าย
โอ้
มันออกไปถึงได้มันโดดป่าออกจะลงด้วย
แม่น แล้วน้ำมันลงไง
เอามามาตื้อเลยจะไปกลางรางมัน
อยาก
ดูบักลายยังก็เป็นบักลายยังก็คือ
มันหนักลูกมันหนัก
เอา
บักหลาเป็นกองเสียตัวลูก
ขี้แตก
โอ้ยบอกแล้วบ่ฟังพวกมือบักกอกขี่กับจักบาท
<laughs> ยายเพิ่นยังหีดสาดิ
ได้พี่ก็ได้
มาถูกป่าเย่
สะพานใหม่ นี่
นั่นมันไปเป
เพิ่นบอกว่าห้ามใส่ จันล้อมสระ ทางนี้ เพิ่นว่าห้ามใส่จันล้อมสระ
รอบเพื่อผ่าป้าหลอด้
โอ
ถ้าสันจะเหรียญน้ำนะลูกเด้อ
เงียบๆเราเสียงดังปลามันตกใจนะเนี่ย
ปลามันตกใจมันไม่มา ขอเด้อปูได้ปลาโลดนะ
กูเอ้ยขอหน่อยเด้
มองที่สิปลาโลดลงเด้เฒ่าย่ามปลา
อ
แม่นบ่
ลงแม่น
ขอกินขออยาก
จอง ฝนตกน้ำมากจองเด้อเฒ่าเด้อเมื่อกี้เนาะ
ให้มันมานเด้ออีปูเอ
จองเด้อ้ติ
ยมาขอกินขออยากเจ้าที่เจ้าทาง
เขาเคยมาตึกแม่เฒ่า
เออ
อะ
บ่หาแต่ถือโพโพ
ตีลงเลยเนาะ
ถือนิดๆหน่อยๆก็แฮปปี้ละค่ะนี่
เดี๋ยวอย่าไปหาใหม่มาให้ร่องดินกัน โอ้ยนี่เขาก็บ่ได้เอามาจากดวงเนาะ
บ่ได้มีติดรถมาเนาะ ระวังเฮอะ
โอ้
เลิกเติบอยู่เด้
เออเอาลงไปย้อนลงไปยับเข้าไปนิดเดียวเลิกลงเลย
จะดื้อได้ลูกได้ นมก็ได้กินขนมก็ได้กินดื้อยายทักว่าเลยดิ
ไม่มีเวลาไปตัน พี่ยายจะหักข้อมานะ
ตีบ่ได้ขยาได้หนิ ก็ตีใจฟาดได้
พุ่นน่ะกอไผ่ค่ะกอไผ่หน่อไม้ไผ่ป่า นี่มีแต่กอไผ่ป่าค่ะ
คุณว่าอุ้มไพ่ถึงเด็ก
เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ยายเพิ่นก็ได้
อุ้มข้าน หาหมองลงนี่ มีห้อยมีหมองสิ อู้ดูเลยปลาเลยนี่
อุ้ยปลาเล่นน้ำอยู่อั่น ใต้ใบไผ่
แค่นั้นเนาะ อ๋อ ปูขอกินขออยากกินปูนะ โอเคเลย
ดื้อคือจังสิปักหลักแท้ ปักแล้วใช่ไหม
แล้ว นี่แหละที่ของเราจะบอกให้ ฝนตกหน้าขึ้นขวางมาเลยเรา มาตรงนี้แหละ ที่การยืนหันเอียดยืนหัน
น้องยืนเอาคนละหม่อง คนละจุ่ม
เธอก็ว่ากินน้ำเธอในเช้าเย็น
เอาบ่ได้
เอาบ่เจ้าให้
มาถามว่าควายเท่านี่
คือเบิ่งบ่ได้ เนี่ย เนี่ยให้
มันเริ่มตีอารมณ์
แม่นไปเลือดสวง เหลือเหลือนี่สุดมาอยู่เลย แห้งไปเด้การ น้ำเย็น
มันจะใช่ไหมสะดุ้งใหญ่ยุ่ง มันลาไปเรียนล้างจากหลังแม่ไก่ขึ้นมาอยู่ไปป่าเพื่อน เอาลูกไปข้ามไป ไปแล้วไม่บอกยากแล้วต้องไปกินขนมไปกินขนม
นี่ห้วยหนึ่ง นี่ห้วยหนึ่ง
ห้วยนี่ละ
นี่ละห้วยไอ้สันน่ะ
เออ นี่ละพวกฉันตึกนี่ละหมู่บ้านเนี่ย
นี่พวกฉันบัดนี้พวกฉันไต่ที่ซ่อนที่เดินนี่
นี่ อันนี้กุดแก่นี่
โอ้ย พวกมาไต่
เออ
กุดแก่ตัวนี้ โอ้
กลับมายืนที่เดิม
นี่คลองไปตรงไปทางนี้มีเถียงนาเถียงหนึ่งเดินกว้างๆ อยู่ตรงหัน
ก็บ่ไกลกันเนาะ ห้วยนี่กับห้วยนั่นเนาะ มีหน่อไม้บ่เฒ่า ตึกโลด พะย่อนใส่ก็ย่อนไปโลด หน้าพี่น้องข่อยดอก นี่เด้หน่อไม้
นี่คือไปนี่เดินนี่นะ พวกกูไปปูอยู่หั่นละเดินนั่นละ
บ่ หน้าพวกตุสันเนาะขึ้นเป็น บ่ โอ้ยอดีตแต่เป็นเด็กน้อยค่ะ อันนี้คือหน้าเอื้อยพอแต่เป็นเด็กน้อยก็เคยมาเฮ็ด เคยมากินปลาน้องนี่ บัดนี้ ลูกปลาแล้วเสียแล้วก็เป็นของลูกของหลานเพิ่น นี่เด้เอามาย้อนกุดแก่นี่เด้ นั่นไหม
เป็นสาเพิ่นนี่นี่เฒ่า
บ่ ย้อนสาตุสมบ่ ล่างออกลูก ใส่บัดนี้เถียงหน้าตุสมสังกะสีแดงๆพุ่นบ่ ไปขึ้นไปตึกป่าเล่นหมองเก่าค่ะ อู้หน่อไม้มันขึ้นกอหมดแล้วเนาะ เคยมาเคยเที่ยวทางเส้นนี้ค่ะตั้งแต่เป็นเด็กน้อย เพราะว่าหน้าแม่บามันจะขึ้นไปพูนทางพูน ย่างขึ้นไปอีก บ่ได้มาตั้งแต่น้อยจนเฒ่าบ่ได้มาเลยแถวนี้มาหมู่บ้านนี่แหละค่ะครั้งแรก เมื่อนี้ก็เลยพากันมา ตึกป่าเล่นอีกรอบนึงว่ามันเป็นทาบ่มากางสะดุ้งกันค่ะ